สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นของวันที่ 31 นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสูตรวันนี้เป็นไงบ้างเนาะ วันนี้นะคะ สูตรหุ้นทั้งวันให้เด่น 38 เข้าดีนะคะทุกคนเนาะก็ดีใจด้วยนะ ถ้าใครตามสูตรนี้นะคะ ส่วนลาวสตาร์หลุดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนหลุดจริงๆนะคะ หลุดคือหลุดเนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะฮานอยเฉพาะกิจหลุดค่ะฮานอยพิเศษ เข้าตัวรอง 8 ในสูตรมี 80 แต่จับให้ไม่ได้นะคะ ส่วนฮานอยปกติ เข้าตัวรอง 4 ไม่มีคู่นะคะ วันนี้สูตรเข้าไม่ค่อยดีนะคะฮานอย VIP เข้าตัวเด่น 7 นะคะ ในสูตรมี 70 82 นะคะ มาเริ่มเจจำให้ไม่ได้ใครไปนะคะบินเอาก็จะได้นะคะ ทั้ง 07 แล้วก็ 82 เข้าตัวเด่น 7 ก็ถือว่าสูตรเข้านะคะ เรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้หุ้นทั้งวันให้เด่น 49 40 42 43 45 49 92 240 543 349 นะคะ ส่วนลาวสตาร์ค่ะ ให้เด่น 03 07 37 42 41 21 703 407 237 142 041 321 2703 0142 1237 เด่น 03 นะคะ ลาวพัฒนาค่ะ เด่น 94 93 43 86 85 65 394 893 643 586 985 465 6390 9586 8643 เด่น 94 นะคะ อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจเด่น 15 18 58 32 36 26 815 318 258 632 136 526 2815 1632 3258 เด่น 15 นะคะ มาต่อกันที่ ทำสวนมาเล็บเล็บดำหมดนะคะทุกคน ฮานอยพิเศษค่ะ เด่น 08 07 87 42 43 23 708 407 287 342 043 823 2708 8342 4287 เด่น 08 ฮานอยปกติเด่น 48 46 86 31 39 19 648 346 186 931 8 เอ้ย 439 819 1648 4931 3186 เด่น 48 ค่ะ มาต่อกันที่ฮานอย VIP นะคะ ฮานอย VIP ให้เด่น 78 79 89 02 05 25 978 079 289 502 705 825 0978 7502 5289 เด่น 78 นะคะ มาต่อกันที่มาเลค่ะ มาเลเด่น 02 01 21 83 84 34 0 102 801 321 483 084 234 8102 0483 4321 เด่น 02 ครบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะโชคดีปีใหม่กันเนาะ ต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันวันส่งท้ายปีนะคะ คือวันที่ 31 พรุ่งนี้เนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ